รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัททิพย์เคเบิลทีวีจำกัด ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร สภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร บริษัทท็อปส่งเสริมการเกษตรจำกัด และร้านบุญเนื่องการแว่น เสนอรายการ โทรทัศน์วัฒนธรรม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมวันนี้มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาพบกับการทำขนมหวานที่มีความอร่อยอีกชนิดหนึ่งนะคะ วันนี้เราอยู่กับคุณป้าบุรันนะคะ สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องละวีวันโตวารี นักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาพบกับอาหารอร่อยๆชนิดหนึ่งค่ะน้องตุ่มนะคะ วันนี้เป็นขนมอะไรนะคะ คุณป้า
ขนมดอกดินค่ะ
ขนมดอกดินนะคะ
ค่ะ
ดอกดินกัญญามานหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะคะ
<laughs> ใช่
นะดอกดินนี่เป็นพืชที่อยู่
พืชที่อยู่ในป่า
ในป่า
ค่ะ
หายากไหมคะ
หายากปีนึงมีครั้งหนึ่ง
หายาก ปีหนึ่งหนึ่งปีมีครั้งเดียว
ค่ะ
นะน้องตุ่มกว่าจะได้รับประทานเนาะ
จะมีช่วงเดือนไหนคะป้า
<laughs> เดือนสิต้นเดือนสิงหา
ต้นเดือนสิงหาจนถึง ประมาณเดือนไหน
เนี่ยเดือนเนี้ยเดือนนี้หมด
เดือน
เดือน
แล้วเนี่ย
ตุลาก็จะวายแล้วนะ
จ้ะ
อ๋อค่ะค่ะมีเราหารับประทานยากนะคะคุณป้าแล้ววิธีการทำนี้
ยาก
เรามาทำเป็นอาหารหรือว่าทำเป็นขนม
เป็นขนมขนมหวาน
เป็นขนมนะขนมหวานส่วนผสมของมันมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ มีแป้งข้าวเหนียว
อ๋อแป้งข้าวเหนียวนะคะ
แล้วก็อันนี้ดอกดิน
อ๋อดอกดินค่ะ
อันนี้มะพร้าว
มะพร้าว
แล้วก็กะทิ
กะทิ
กะทิโรยหน้า
ค่ะแล้วก็มี
แล้วก็น้ำมันหยดกระทง
น้ำมัน อ๋อกระทงด้วยเป็นส่วนผสมนะคะเป็นส่วนประกอบในเรื่องของการทำ
ค่ะ ค่ะ
คุณป้าคะในเรื่องของการ ผสมอาหารเข้าไปเนี่ยเพื่อให้ความอร่อยนี่ส่วนผสมมีทุกอย่างแล้วใส่ลงไปในไหนบ้างคะ
เอาแป้งใส่ในนี้ แล้วก็
ค่ะ
เอาน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายไม่ได้เอามา
น้ำตาลทรายใส่เข้าไปอีกนะคะ
น้ำตาลทรายใส่ใส่แล้วก็คนค้าวกันให้มันเข้ากัน
ให้เข้ากันโดยใส่ในน้ำกะทินะคะ
ใน กะทิ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เอามะพร้าวอ่อนเนี่ย
ค่ะ
เทใส่
ค่ะ
แล้วก็เอามาทำได้ก็มาหยอด
เอาน้ำของ
ค่ะเอาน้ำนี้ใส่
อันนี้คือน้ำ
น้ำดอกดิน
ลงไป
ดอกดิน
น้ำดอกดินค่ะ
นะน้ำดอกดินนะคะน้ำดอกดินก็คือเราคั้นแล้วใช่ไหมคะคุณป้า
คั้นแล้วปั่นปั่นใส่หม้อไว้ใส่ตู้เย็นไว้
อ๋อแล้วก็กรองเพื่อที่จะไม่ให้
ค่ะ
ม
เอาเฉพาะน้ำอย่างเดียวนะน้องตุ่มนะ
ี
ไม่ต้องกรองแล้วเพราะว่าดอกมัน
ดอกมันทำได้เลย
นั่นอยู่แล้วมันปั่นละเอียดแล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะอ๋อค่ะค่ะค่ะ
ดอกทำได้เลย
เรา <laughs> บอกว่าเราทำไม่เป็น
<laughs>
<laughs> แล้วเสร็จแล้วเอามาผสมกันใช่ไหมคะ
ผสมกันผสมแล้วเรามันก็ได้แล้วก็เราก็เอาหยอดเนี่ย
ค่ะ เราใช้น้ำมันหยอดเข้าไปในกระทงนี้เพื่ออะไรคะ
ในกระทง มันจะได้ไม่ติดกระทง
อ๋อเวลา
เวลาเราแงะกินอะไรอย่างเงี้ย
เรา เป็นนึ่งแล้วเราแกะออกมันจะไม่ติดนะคะเสร็จแล้วก็
ค่ะ มันจะได้ไม่ติดค่ะ แล้วก็เราก็หยอด
หยอดอ๋อหยอดอย่างนี้
ค่ะ
คุณป้าคะการหยอดเนี่ยมันจะต้องให้หยอดเต็มกระทงไหมคะ
ไม่ต้องเต็มค่ะมันขึ้นอูดมันอูดเต็มใส่กะทิแล้วมันจะล้น
ลักษณะของแป้งจะพองตัวขึ้นมาอีกนิดนึง
มันจะพองตัวขึ้นมา
นะคะ
ก็จะเต็มถ้วยพอดี
ค่ะ
เดี๋ยวภาษา น้องปิงบอกว่ามันอูดก็คือมันพ
จะพอง
<laughs> มันอูดพองขึ้นมา
องขึ้นมานั่นเองนะฮะ
แป้งมันพอง
นะคะแล้วก็เสร็จแล้วทำไงต่อคะคุณป้า
แล้วก็เอาไปนึ่ง
เอาไปนึ่งอ๋อใส่แบบนี้นะคะอ๋อ
ค่ะ
เพื่อที่จะมาให้มันเต็มมันจะพองขึ้นมามันเหมือนมันฟูขึ้นมานะน้องตุ่มเนาะ
ค่ะ ฟูขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ยุบ
เนื้อแป้งจะ
อ๋อเหรอคะคุณป้าเอ๊ะคุณป้าคะแล้วเราจะใส่ผงฟูไหมคะให้มัน
ค่ะ ไม่ต้องใส่
อ๋อไม่ต้องใส่นะไม่ต้องใส่
<laughs> ขนมหวานไม่ต้องใส่
อ๋อเพราะบางที่ บางอย่างเนี่ยเขาจะใส่ผงฟูเนาะน้องตุ่มเนาะเพื่อให้มันฟูขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่อันนี้เป็นธรรมชาติจริงๆนะ
อ๋อ อ๋อ ธรรมชาติ
อย่างนี้ถ้าเราทำครั้งหนึ่งเก็บได้นานไหมคะ
นานค่ะ
อ๋อเราไม่มีผงผสมมันนะคะ
เพราะ
ไม่มีผสมอะไร
อ๋อ
มีสารอาหาร
เลย ไม่ได้ใส่สารอะไรสักอย่าง
เรียกว่าจาก ธรรมชาติจริงๆ
ธรรมชาติ
ค่ะ
นะแล้วก็ไม่ได้ใส่สารกันบูดใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใส่
แล้วคุณป้าคะอย่างดอกดินเนี่ยที่คุณป้าเอามาทำเป็นขนมเนี่ย คุณป้าทำเอามาจากในสวนหลังบ้านหรือว่าซื้อมาจากไหนคะเนี่ย
ซื้อมาจากในป่าเขาเอามาขาย
อ๋อ
เขามีขาประจำปีนึงเขาก็จะมาถามแล้วจะเอาดอกดินไหม
เออ
ก็บอกว่าเอาเอาเขาก็เอามาให้
เหรอคะ
ถ้าซื้อครั้งหนึ่งนี่สามารถที่
ครั้งหนึ่งตอนแรก80 บาทโลนึงนะ
กิโลละ80
เฉพาะดอกใช่ไหมคะ
เฉพาะดอกอะ
อ๋อแล้วปัจจุบันนี้ล่ะคะ
ปัจจุบันตอนนี้เหลือ30แต่ไม่มีแล้ว
โอ้โหหายากนะน้องตุ่มกว่าจะได้ทานได้แต่ละครั้งเนี่ยต้องรอต้อง 1 ปี
หายาก <laughs> ปีหน้า
นะฮะต้อง1 ปีใช่นะฮะแล้วก็ดอกดินนี่ไม่ได้หาได้ง่าย
ไม่ได้หาอยู่ในป่า
นะ มันอยู่ในป่านะแหมคนโบราณจริงๆนะคะท่านผู้ชมว่าสามารถที่จะนำเอาผลไม้หรือดอกไม้หรือว่า ผักต่างๆมาทำเป็นขนมเนี่ยก็เรียกว่าเขาเรียกการถนอมอาหารก็ได้นะฮะ
จ้ะ
แล้วดอกดิน1 กิโลเนี่ยสามารถทำขนมได้ประมาณสักกี่กระทงนะท่านว่า
200 300อะไรเนี่ย
อ๋อแล้วขายกระทงนะเท่าไหร่คะ
สี่กระทง10 บาท
4 กระทง10 บาทนะคะ
ถือว่าไม่แพงนะ
ค่ะ
ไม่แพงแล้ว
คะ
จ้า
ก็หาไม่ได้ง่ายๆนะหนึ่งปี
ก็ ใช่ปีหนึ่งเราจะได้ทานอยู่ครั้งเดียว
ใช่หนึ่งปีทานได้ครั้งเดียวนะเสร็จแล้วพอเราทำใส่กระทงเรียบร้อยแล้วเราก็นำไปนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ ไปนึ่งค่ะ
อ๋อพอนำไปนึ่งเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราทิ้งไว้นานไหมคะ
แล้วก็ ไม่นานแล้วแป๊บเดียวแล้วก็ใส่กล่องแพ็คแพ็คแพ็ค
คือทิ้งไว้ประมาณสัก10 ถึง 20 นาที
ไม่ถึงอะ
ประมาณ10 ถึง 15 นาทีเสร็จแล้วก็นำกะทิไปโรยหน้าอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ตอนนี้เราได้หยอดขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
ผสมเสร็จแล้ว
คะน้องตุ่ม
อ่า
ตอนนี้เราจะทำขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะคุณป้า
ก็เอาไปนึ่ง
อ๋อเอาไปนึ่
ค่ะ
งเพื่อที่จะให้มันสุกใช่ไหมฮะ
เพื่อให้มันสุกพอ
มันสุกแล้วน้ำนี่ต้องใส่ประมาณขนาดไหนคะคุณป้า
ก็นะแค่นั้นนะ ก็เลยขอบซึ้ง
ขอบ
อ๋อ
เลยขอบซึ้ง
กลางนะคะขอบตูดซึ้ง
หลอก ให้มันเดือดแล้ว
ให้ ให้มันเด็ด
ใช้เตาแก๊สได้ไหมคะ
ไม่ได้ มันไม่อร่อย
มันไม่อร่อย
มัน
แล้วก็
<laughs> ต้องใช้เตาถ่าน
ไม่หอมด้วยใช่ไหมคะ
มันไม่หอมด้วยใช่ไหมคะอ๋อต้องใช้เตาถ่านและถ่านนี่ต้องประมาณขนาดไหนฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ก็เต็มเตาเลยค่ะนะ
เต็มเตาเลยนะคะค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือ
ค่ะ ก็ยก
ยก นี่เลยไปนึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อนึ่งใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะนะกี่นาทีประมาณ
ก็ พอเราเปิดดูว่ามัน
5 ถึง 10 นาที
ค่ะ
5 ถึง 10 นาที
มัน
ขนมก็จะ
สุก
สุกขึ้นมาเสร็จแล้วถึงจะ
แล้วเราก็เอาหน้ามาโรย
ก็คือเอากะทิมาโรยข้างหน้า
มาหยอดมาที่มาหยอด
ให้มันหอมให้มันอร่อยอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ ค่ะตอนนี้เรานึ่งไปประมาณ10 นาทีแล้วได้นะฮะคุณป้าลองเปิดดูสิคะว่ามันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ช่วยดูด้วยค่ะป้า
โอ้โห น้องตุ่มน่ากินจังเลยอะ
<laughs>
ใช่ค่ะ
คุณป้าทานได้อย่างนี้เลยได้ไหมคะเนี่ย
อย่างนี้ก็ได้
อย่างนี้ก็ได้นะคะขั้นตอนต่อไปคุณป้าทำอะไรต่อคะเนี่ย
ค่ะ ก็เอากะทิ
ทำยังไงคะ
ก็หยอด
อ๋อหยอด
หยอดหน้า
โรยหน้านี่นะฮะ
จ้ะ
อืม อ๋อ
โอ้ควันช่วยน่า
อ๋อ
<laughs>
ทานนะคะ
แล้วพอหยอดเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยแล้ว
นึ่งไปอีกประมาณเท่าไหร่คะ
อีกประมาณสัก ห้านาทีก็แล้วกัน
5 นาทีนะ
เพื่อให้กะทิมัน
ให้ กะทิมันแห้ง
อ๋อให้กะทิมันแห้งก็จะได้ทานได้
อ๋อ แตกมันน่าทานนะ
ค่ะ
น่าทานนะคะ
คะ
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ขณะนี้ขนมของเราเป็นไงคะน้องตุ่ม
เรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ค่ะ
ค่ะแล้ว
น่าทานไหมคะ
มากเลยค่ะ
<laughs> นี่น้องตุ่มดูเป็นสี
ดูลอง ใช่
เขาเรียกส
สีม่วงอะไรเนาะ
ีม่วงนะคะสีม่วงดูระหว่างการที่เราไปนึ่งเมื่อกี้นะคะน้อง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตุ่ม ระหว่างที่เราไม่ได้ใส่กะทิกับที่ใส่กะทิ
ใช่ค่ะ
หน้าตาเป็นอย่างไรคุณป้าคะแบบนี้ทานได้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะถ้าคนที่ไม่ชอบกะทิไม่ชอบมันก็
อืม ไม่ชอบมัน ค่ะ
อ๋อ
ทานได้
แล้วแบบนี้ก็ใส่กะทิ
ใส่กะทิ
อ๋อเดี๋ยวลองชิมดูไหมคะลองดูลองดู
ลองชิมเนี่ย
ลองดู
ลองดูนะคะคุณป้าชิมด้วยกันไหมคะ
อ่าค่ะทาน
เดี๋ยวหนูลองชิมแบบที่ไม่ใส่กะทิก่อนนะพี่จันเนาะ
เดี๋ยวพี่จะลองชิมแบบที่ใส่กะทิ
ได้รู้ ใช่
อ่า
แหมรู้สึกว่าความอร่อยอร่อยจะอยู่ตรงกะทิหรือเปล่าไม่ทราบเดี๋ยวนะ
อืม นุ่มแล้วก็เหนียวหน่อยๆแล้วก็หวานๆนิดนึงประมาณ
เหรอคะ
อ่า
นี้ค่ะพี่จัน
เราลองแบบมีกะทิสิคะ อร่อยค่ะน้องตุ่มแบบมีความมันของกะทิอยู่เข้าไปด้วยนะคะแต่ว่าเราสามารถรับประทานได้ทั้งที่ไม่มีกะทิและก็มีกะทิอยู่ด้วยนะคะ
อ่า ไม่มีกะทิค่ะ ค่ะ
คุณป้าคะถ้าสมมติว่ามีน้องๆเยาวชนอยากจะมาเรียนรู้เรื่องการทำขนมดอกดินนั้นติดต่อกับคุณป้าได้ที่ไหนคะ
ที่ตำบลหนองปิง
ตำบลหนองปิงร้าน
ตรงหน้านั้นร้าน
ร้านก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไก่
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ <laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะหน้าโรงเรียนชุมชนบ้านหนองปิงนาค
หนองปิง
ใช่ค่ะ
อุปถัมภ์นะคะคุณป้าพร้อมที่จะให้ความรู้ในเรื่องของการ
ความรู้
อ่า
ทำขนมดอกดินนะคะ
ใช่ค่ะเป็นการอนุรักษ์ขนมพื้นบ้านเรา
ค่ะ
ค่ะ
อีกอย่าง
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณป้าบุหลันเกตแก้วนะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำขนมดอกดินซึ่งหารับประทานได้ยากนะ
ยา
1 ปีมีครั้งเดียวนะคะครั้งเดียวนะคะแล้วก็ที่สำคัญต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรบุญเรื่องการแว่นและท็อปส่งเสริมการเกษตรที่ให้การสนับสนุนในการดำเนินงาน
มีครั้งเดียวค่ะ
รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมวันนี้นะคะแล้วเราจะพบกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ